สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็สิลงมาสมดอกมะพริกรอบบ่ายพี่น้อง หนึ่งโมงแล้วหนึ่งโมงตรงเนาะ เบิ่งเนี่ยพี่น้อง มะพริกดกดก นี่ ดอกดอกหน่อยตัวหน่อยกำลังสมใหม่ก็มี นี่สมรอบก่อนนะเนาะ กำลังขึ้น ถ้าตัวใดเฮาบ่ได้สมมันก็สิเหลือง เหลืองแล้วก็หล่นไปเลยพี่น้องนี่ มันเหลืองแล้วมันก็หล่นไปเลย ตัวใดเฮาสมแล้วมันก็สิติดแบบนี้เนาะ แล้วก็ใหญ่มาแบบนี้ เบิ่งน้องคิดสมก่อนพี่น้อง <laughs> คิดสมนี่ ตัวนี้บ่ทันสมนี่พี่น้อง สมใส่ตัวอันก็ดอมันหน่อยๆนะ ตัวนี้สมแล้วนี่ สมแล้วก็จีกออกกีบหนึ่งเนี่ยนี่เนาะ กำลังลงมาพี่น้อง ทีมงานชมดอกมะพริกเนาะ คู่ยาวยาวพี่น้อง คู่ยาวแหงโอ้ โห สามมือจังสุด จังสุดคู่หนึ่ง คู่ละสองคนคนละขาง อ่ะสะพอนกับสีส้มดอกมะพริกต่อพี่น้องไปอัปเดตกันต่อว่าสิสุดหรือบ่สุดเนาะคู่นี้ยังหลายผู้ยังไกลผู้ ปุ๊ หอดกกกอกผู้พี่น้องเอ้ย หนึ่งเขาแรง พอดีพี่น้อง มาต่อด้วยหนึ่งเขาเนาะ หนึ่งเขาเมนูเฮาก็สิมี ปิ้งไก่ก้อย
ไม่ต้องกลมนะบ่ไปบ่อาบน้
อุ้ย
รู้แล้วรู้แล้วอยู่นู่นทำไมไม่ พลาดแม่เมื่อ
<laughs> ปิ้งไก่ปิ้งไก่ เสียงอึกกระทึกทางนี้
อ่ะมากรอกกันแม่จะแม่อะไร
ตอบแค่ผู้บ่าวอย่างเงี้ยนะไม่เลือกเอาเต้
เออ
ไม่
เก็บยิ้มฮะ
ไม่นี่เป็นเบิดผักเบิ่งในตามเลย
<laughs> หน่อไม้พี่น้องหน่อไม้ นี่หน่อไม้ แกงหน่อไม้มื้อแรงนี่ เจ้เฮา
เจ๊ใหญ่น้ำไม่เสียบน้ำไม่เสียบพี่น้องเอ้ย
เจ้เฮาไปหาหน่อไม้
เออเบิ่งท่านั่งก็คักคักเลยพี่น้อง
อืม <laughs> ไปหาหน่อไม้ก็ดวงดีบ่มื้อนี้ได้ยินข่าวว่าได้ดวงดี
เหยียบก้อนคำ ส่งให้ได้ส่งให้มันมีไม่ใช่หรอ
<laughs> ไปหาหน่อไม้ก็ดวงดีเจ้านี่มีแต่แนวดีๆเนาะ
เจอแต่สิ่งดีๆสิ่งประเสริฐสาธุ โชคถึงหวย หวยรวยเบอร์เด้อ
<laughs> พอชื่อแรกพอบ่ถือว่า
แต่ก็มันโมแน่จะไปถึง
<laughs> พ่อสระอีซาวติ
ก็บ่ได้แน่ผัดมาแม่นเด้อ ก็มันแน่คือบ่แม่นนะวะ ไปหาอาบน้ำ
สะพอนก็สิไปอาบน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย แน่ ลืมกระปุก เออเนาะเอาละ เอาใส่กระขู่เพิ่นยังหาอยู่ <laughs> ค่ำพอดีพี่น้องเอ้ยนี่ บ่ได้ถ่ายตอนกลางเว้นเนาะโอ้ยเมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย เมื่อยก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิป ถ่ายน้อยหนึ่งก็มาต่อตอน แลงเลยเนาะ สิไปอาบน้ำพี่น้อง ฮ่า เมื่อยพี่น้องเอ้ยเจ็บ อันนะ ยืนหลายก็ เจ็บอันนะแน่นหน้าอก เจ็บสันหลัง แต่ก็สู้เนาะพี่น้อง เพื่อคนที่รออยู่ข้างหลัง เพื่อฝันอันยิ่งใหญ่ ทางไปอาบน้ำพี่น้อง บ่อนอาบบ่อนเก่าในนี่ แต่ฮู้ผู้ใดมาวางระเบิดไว้ ฮุบหอบไปอาบบ่อนใหม่บาดนี้ แต่แม่นมันพยศจังวะ อาบน้ำอยู่คุมื้อคุมื้อก็มีคนมาวางระเบิด ย้ายมาบ่อนใหม่อีกบาดนี้ แสงตะเวน เหลืองอร่ามพี่น้อง แสงแดด อ้าตตักน้ำกันแหละ ยงยางยงยาง เพิ่นหาก็มาแต่หาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย น้ำ เบิ่งในน้องเพิ่นคือขุ่นได้พี่น้อง เมื่อวานนี้สาวพรว่าอุ้ยน้ำขุ่นว่าซะ บัดเบิ่งในกระซ้ำผัดพออาบอยู่มันก็ใสอยู่เนาะ บ่อนลงตักน้ำกับพี่น้องเอ้ยอยู่ลำบากกินลำบากเถอะเด้อ เชื่อสิได้เงินบาทหนึ่ง กินน่ะบ่ได้ลำบากปานใดดอก <laughs> บ่อนอาบน้ำนี่ติ จักสิหัวพะลาดอัน หัวตีขอบสระมื้อใด เอาเอาเอา เอาดีๆเพื่อน
ตาให้กล่องแล้วก็
<laughs> อย่าเฮ็ดโชว์กล้องเด้อเฮ้ย <laughs> ตะละละละต่ำ
กำลังเป็นฝันลงเลย
<laughs> เสียงว่าว อู้หูอู้หูอู้หูอยู่
โอ้ย
สวนยางเขาเจ้าพี่น้อง มาทางพี่เห็นแต่ป่ายาง ป่ายางป่าวิก ป่ามัน ป่ามะพริก ป่าอ้อย บ้านเฮาโลด มีแต่ป่ากุ้งกับป่าจิก <laughs> จักสิเฮ็ดหยังแหละคันปลูกมะเพ็ดกะ ปลูกให้หมู่มาขอเนาะเฮ้ย อื้อ คันว่าพื้นขายกะบักหลายๆน่ะ ซาวบาทก็ยังบ่มีผู้ใดอยากซื้อ เจสละมาเลย
อาบอาบน้ำกันเด้อ
อ๋อสละอาบบ่
เอ้ายังไม่มีใครอาบแล้วเหรอ
ยังสิ
อ้าว มาตั้งนานทำอะไรอยู่
คน มาตั้งนานก็คาตักน้ำอยู่
ฉันอาบก่อนได้ไหม ว้า โอ้โหใจดีอยู่ในบกวาน
<laughs>
ลบด้วยฉันจะอาบน้ำ
ทำไมคุณพูดสวยอย่างนี้ <laughs> เดี๋ยวคุณจะโดน <laughs> แจกแว่น
แก่แน่นเพราะ
<laughs>
แว่นตาดำ
เรามาทีหลังเรากลัวโดนแจกแว่น <laughs>
เอาน้ำทำไมมันขุ่นขุ่นวะ
คุณแล้วเขา ถ้าเขาหิวเลยนะผลน่ะเหียสะลงหู
จะเบิ่งที่ความเปื้อนนะ
อือ โหดหาย
มาว่านยังบริเปื้อน
และทับแล้วนะโดดน้องเลย <laughs> เลิกมาจากนอกทางกลางเนาะ จะว่าทางกลางเลิกบ่จ้ะ
เอามามากูสิหับนี่ย่อมา
และทำ
ไม่ต้องขึ้นต้องลงมันเมื่อย
เออหมู่บ้านเฮาเฮ็ดนำกันเนาะ
หับเอานี่มันดีกว่านี่
ข่อยตักให้ให้เราหับหมู่บ้านนี่อาบนำกัน
บ่ได้เมื่อยแล้วเจ้าสิ
อืม <laughs> บ่เมื่อยเช้าซื่อๆ
อืมไม่ต้องขึ้นหรอก
เจ้า เจ้าพ่นลงเลยแล้วบาท
สะพอนสิลงแล้วพี่น้องบัดนี้
เออ เต็มเลยเด้ อาบแล้วบาทเจ้าพ่นลงเด้อบาท
สองคนเพิ่น
เอาลงค่ะลงค่ะลงค่ะ
เต็มเลย ลงกันลง
ลงค่ะลงฉันจะรอทีนี้
โอ้ยผักกาดซาแบบนั้นเลยบ่น่ะ
โอ้ย ได้เลยเลย
ซาหัวพี่น้องหมดซาหัว ข้อยก็ลืมเอาหวีมาตลอดเด้ เอามาอยู่บ่หวีทีนะ
มาแล้วมันวีกิดมันแบบวีตัวเอง
เอามาอยู่
อืมมันเอามาก็เอาไปไว้แล้ววีมัน
ว้าตัวพี่น้องแกงหน่อไม้ยามแมลง เขียวชุ่มอยู่มื้อนี้ได้ยานางใส่เนาะมันคักติ
แบดเบิด
<laughs> โอ้มี
หนาผม
เอาขึ้นแล้วมันเป็นยังไงนะ
อ้าว
มันยังมีอัน
อืมก็ล่นยั่วๆให้พี่น้องเบิ่ง
แบดเบิดบ่จะ
ใส่กระปู
ว้าเด้อ
ของข่อย เออแบดเบิด บ่มีเงินฝากเรา ให้เราซื้ออันนั้นมาให้
สั่งเราแล้วเหรอพักเดือน
ว้าโต พี่น้องตักยั่วๆเลย
สอง สาม สี่
ยั่วใจยั่วตา เอฟซี
เก้า
เลย
พูดอะไร
<laughs>
ตัวน้ำคิดบ่เริ่ม
กระปูพร้อมพี่น้อง
ยังกินหอดมันอยู่บ่
กระปูกระปู แดงจอมพอม
ก็ยังว่าคิดอยู่เด่น
อยู่
น้ำมันมัน
กินนะแม่น่ะนะ
อืมพี่น้อง
ตักถ้วยเดียวบ่นี่
หน่อไม้ยามนี้แซ่บได้หอมก็หอม
สอง จะกินชิมบ่อย
มันก็
หน่อไม้ยามแลง
ตาขักเลยว่าง่าย
เอามา
โอ้ยบ่ทันได้ตักนะ
ไม่ใช่อันนั้น
ใจอ่อนอีกแล
ใจแล้วเนาะป้ากับลูก้
ว
พี่น้อง
น้องไป
เขาจะขาแตน
เหลือเก้าคนบาดนี้เมื่อคนหนึ่ง
ในโก้งให้ไปเอาอัน
ตะกี้อยู่นำกันสิบ
กระปูในถ้วยนั่นเบิดเด้อ
จ้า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  กินข้าวได้หิวมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ว้ายผักขะแยงพี่น้อง ขะแยงกะผักขะแยงใหม่ๆเลย
ว่าต อนน้ำมันเราคือจิแสบ
อืม
กินไปโลด
อืม
บ่แสบก็ได้กินสดคุมตายเลย
อ่ะติ๊บข้าวติ๊บข้าว อืมจ้ะ
บ่แซ่บติเฮาสิตีคุมตา
แซ่บแซ่บ
แซ่บเนาะ
รสชาติดังเดิม
อืม
สูตรเดิมมีความอร่อย
ยังแต่น้ำ
อืม
เจ้าว่าไผนี่ในโกง
มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนเนาะมากินแกงหน่อไม้น้ำสาวพรแซ
โอ้ย กูเอายังกระพิษเราสิว่าเด้อ
่บๆ
มาเมนู
แกงหน่อไม้แซ่บๆหัวหน้าทีมเฮา
อยู่ปฏิทำไมใส่
ผู้พาไปหาหน่อไม้
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินกันหน่อย
<laughs>
ตักจ้ะ
มาเด้อป้าลุงเอ้ยเบิดสุขุทุกคนบ่ว่าจะอยู่ เมืองนอกเมืองนาแต่ว่าบ่ว่าจะอยู่ไทยเนาะ
ห้ามทิมเด้อนี่พักกระโดนนี่ ตรงยางใช่ปะ
บ่ว่าจะอยู่ลาวเฮา ก็มากินนำกัน พี่น้องอีสานภาคอีสานเฮาก็ มากินแกงหน่อไม้นำกันเด้อ เอามาฮอดนี่กะสาวพรสิ
บ้านเราบ่มักเผ็ดค่ะวะ
จบคลิปแล้วได้พี่น้องเอ้ยสิกินข้าวเนาะ
เขาอยู่
เจ้านั่นนี่บ่มักเผ็ด
ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามให้สาวพรนี่เด้อพี่น้อง
ไม่ได้พักขาไปเลยมากมัน
สบายดีเบิดสุขุสุคน
ขาที่ไหน
กินชูวันนี้เราปิดคลิปแล้ว
มากระถินปากอยาก